สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเหรียญสามด้าน สื่อกลางสร้างสรรค์เพื่อสังคมรอบคอบที่จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมทุกคืนวันจันทร์เวลา สองทุ่มครึ่งทาง พี เอส ไอ Channel แห่งนี้ครับ
ค่ะ และที่เพิ่งผ่านสายตาคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นที่มาที่ไปของเรื่องราวเหรียญสามด้านค่ะ ในตอนนี้นะคะ เราก็ให้ชื่อว่าเหรียญจอมพลังค่ะ
ถูกต้องครับ ซึ่งสาเหตุที่ทางรายการตัดสินใจหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาทำก็เพราะว่าเหรียญที่เรากำลังพูดถึงนี้คือเหรียญควอนตัมที่มาพร้อมกับเสียงเล่าลือว่าสามารถเพิ่มพลังให้กับผู้ที่มีไว้ครอบครองได้
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าเสียงคำเล่าลือเหล่านี้นะคะ ก็ไม่ได้หยุดเพียงเฉพาะกลุ่มเท่านั้น
ครับ
ยังไปถึงวงการดารา
ใช่
นักการเมืองด้วย
ไฮโซ
ไฮโซ
มีหมดเลย
ใช่ค่ะ ที่เชื่อถือในพลังของเหรียญนี้ค่ะ
และนี่คือปรากฏการณ์ที่เหรียญสามด้านคงจะพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ ที่จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยเรื่องราวของเหรียญควอนตัมนี้ให้กระจ่างในทุกๆด้าน
ค่ะ
ซึ่งเราจะมาพูดคุยกับเหรียญด้านแรกกันก่อนเลยนั่นก็คือ
คุณสุพนัสดอนจันทร์ค่ะ ประธานบริษัท Great Honor International จำกัดค่ะ
และเขาพร้อมแล้วครับที่จะมาพูดคุยกับเราในทุกประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของเหรียญควอนตัมเพราะเขานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีครับพี่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ดอนครับ
ค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ
เรียกพี่ดอนแล้วกันนะครับ
ครับ ยินดีครับ
ครับ อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะครับว่าทุกคำถาม
ครับ อือหือ
ยินดีตอบ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นคำถามแรกเลยครับพี่เหรียญควอนตัมคืออะไรครับ
ครับ
และถูกค้นพบได้ยังไง
เหรียญควอนตัมก็คือวัสดุชนิดหนึ่ง
ฮะ
ซึ่งบางทีเขาอาจจะเอาเซรามิกก็ได้
ครับ
นะครับ
อืม
หรืออาจจะเป็นปูนซีเมนต์ก็ได้ที่หล่อให้มันแข็ง
อืม
นะครับ หรืออาจจะเอา fly ash หรือว่าเป็นขี้เถ้าบางชนิดที่มันจับแข็งมาก
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งพวกนี้นะมันเป็นวิสดุวัสดุ
เออ
อะไรก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าแต่เดิมเนี่ยเขาก็ก่อนที่ก็จะมีการพัฒนาด้านเทคโนโลยีขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
เขาก็ไปเอาลาวาบางส่วน
อืม
คือไปเอาบางส่วนที่เป็นแร่ธาตุที่สำคัญเพราะในลาวาภูเขาไฟเนี่ยบางอย่างมันมีกัมมันตภาพรังสี
ครับ ฮะ
อ่า
ถูกไหมครับ
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเขาเอาเฉพาะสิ่งที่มันเป็นประโยชน์มา แล้วมาทำให้มันเล็กทำให้มันเล็กแล้วมันเหมือนกับเขาเคลือบในวัสดุ เรื่องเหรียญพลังควอนตัมเนี่ยมันให้คนนี่ได้มีพลังงาน พอมีพลังงานรู้สึกแข็งแรงขึ้น ผมขออนุญาตนำคำอธิบายของศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วิจิตร บนุยโหตระ
ครับ
ซึ่งท่านได้ศึกษาเรื่องพวกนี้มานานท่านได้กล่าวว่า
ฮะ
ในร่างกายของคนเราเนี่ย มีเซลล์นะครับ
ฮะ
ตั้ง เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านล้านเซลล์
ครับ
แต่ว่า เซลล์ก็เหมือนแบตเตอรี่ก้อนหนึ่ง ทีนี้เหรียญพลังควอนตัมเนี่ย
ครับ
เขาเป็นพลังที่เป็นพลังงานสกาล่า
ฮะ
เป็นพลังงานที่มันมีฐานจริงๆที่เขามีการค้นพบมาจากพลังแสงอาทิตย์
ครับ
อาจารย์บอกว่านาฬิกาเดินตรงต่อเวลาเพราะแบตเตอรี่มันเต็ม
อืม
เมื่อไหร่ที่แบตเตอรี่มันอ่อนนาฬิกามันก็เดินไม่ตรงเวลา เซลล์ในร่างกายของคนเราก็เปรียบเสมือนแบตเตอรี่หนึ่งก้อนขนาดเล็กที่สุด
ฮะ
เพราะฉะนั้นเหรียญพลังนี้ทำหน้าที่ในการเติมเต็มแบตเตอรี่อยู่ตลอดเวลา พลังที่มันอยู่ในเหรียญนี้ทำให้คนนั้นเนี่ยมีร่างกายแข็งแรง
เหรียญควอนตัมคืออะไรรู้ไปแล้วแล้วก็ถูกค้น
ครับ
ค่ะ
พบได้อย่างไร
ครับ
ก็พอรู้ไปคร่าวๆแล้ว
ครับ
ทีนี้มันยังมีคำถามต่อมาก็คือ
หลักการทำงานในทางวิทยาศาสตร์นะคะ
ครับ
มันมีหลักการทำงานยังไงคะ
ก็อย่างที่อธิบายเมื่อสักครู่นะครับ
ไอ้ไอ้ไอ้พลังสกาล่าเนี่ยฮะ
อย่างที่อธิบายเมื่อสักครู่หลักการทำงานเนี่ยนะครับ คือในเหรียญเนี่ยพลังงานเนี่ยเรามองไม่เห็น เหมือนพัดลมอ่ะ เราไปซื้อพัดลมแต่เราไม่เคยเห็นลมเลยว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่พอเปิดปั๊บพัดเราสัมผัสลมได้
อืม อืม
เหรียญนี้ก็เหมือนกัน การเคลื่อนไหวของพลังงานมันจะมีระดับความถี่ของมัน เขาเรียกว่าพลังประจุบวกลบหรือว่า Ion Energy
ฮะ
แล้วเหรียญพลังสกาล่าของบริษัท Fusion Excel เนี่ยเขามีใบ
ครับ
certificate ออกมา
ครับ
แล้วเขาได้รับการรับรองนะ ในต่างประเทศได้รับรางวัลเยอะมาก
ครับ
นะครับ ประสิทธิภาพของมันก็คือมันทำให้ถ้าถ้าคนเอามาใช้
ครับ
มันก็ทำให้คนเราเนี่ยมีพลังในในในร่างกายดีขึ้นแค่นั้นเอง
ยังไงอะคะ
ยกตัวอย่างอ่า
มีพลังใช่ไหม ยกตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าคุณอ่ามันทำให้เกิดการยืดหยุ่นดีขึ้น อย่างเช่น จากการที่คุณหมุนตัวได้สักสิบห้าองศา
ครับ
คุณอาจจะไปยี่สิบองศาสามสิบองศาก็แล้วแต่เขาเรียกว่าการยืดหยุ่นดี
ครับ ฮะ
มันทำให้เวลาเราจะก้มเราจะเงยสะดวกนักกีฬาก็จะดีแต่ว่าถ้าหากว่าอ่าสมมุติว่าคุณเคยยกน้ำหนักสักสองกิโลคุณรู้สึกว่าโอ้คุณต้องออกแรง
อ่า
ครับ
แต่เมื่อคุณมีพลังอย่างนี้คุณยกน้ำหนักสองกิโลเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับคุณไม่ได้ออกแรงเลย
อื แล้วหลักการที่มันจะเสริมสร้างพลังเนี่ยมันเสริมสร้างยังไงมันเสริมสร้างไปทางไหนอะคะ
เมื่อสักครู่ เมื่อสักครู่ที่บอกไงครับเซลล์ เซลล์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิต
คือมันเขาจะปล่อย เขาจะปล่อยคลื่นออกมาเหรอคะ
อ่าเซลล์เนี่ยนะครับ
เออ
ก็เรื่องของพลังงานควอนตัมมันคำว่าพลังงานมันเป็นการเคลื่อนไหวไงเพราะฉะนั้นในพลังงานสกาล่ามันก็เป็นพลังงานที่มันมีความถี่ระดับการเคลื่อนไหวของพลังงานของมัน
ฮะ แต่ในเหรียญควอนตัมเขาจะเคลมว่าของเขามีเยอะกว่า
อ่าจะเล่าให้ฟังว่า
ครับ
เหรียญควอนตัมของ Fusion Excel นะครับ
ครับ
ไม่มีเครื่องมือชนิดใดวัดได้เพราะมันเป็นพลังธรรมชาติเหรียญพลังสุภมงคลเนี่ย พลังสกาล่าที่อยู่ในเหรียญพลังสุภมงคลหรือว่าพลังไอออน
ครับ
อ่าอ่าพลังออร่าหรืออ่าอ่าพลังสกาล่าพลังชีวะพลังออร่าเนี่ยสามอย่างนี้เป็นพลังอันเดียวกัน
ฮะ
ซึ่งมันอยู่ในนี้แล้วมันเป็นเทคโนโลยีจำเพาะ
ครับ
ซึ่งผมก็ไม่สามารถไปค้นเทคโนโลยีนี้มาได้
ฮะ ฮะ
มันเป็นลิขสิทธิ์จำเพาะ
ครับ
นะครับ
มีกรณีตัวอย่างเล่าให้ฟังบ้างไหมฮะคนที่ประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งมากกับ เหรียญควอนตัม
มีครับเนี่ยผมก็สัมภาษณ์ออกทีวีนะครับคือมันมีคนที่เขามีความเชื่อในเรื่องเหรียญเนี่ย
ครับ
เขาเป็นมะเร็งนะแย่มากแล้วก็จะแย่แล้วเขาชื่อคุณยุพิน
ซึ่งซึ่งซึ่งย้ำย้ำอยู่อีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเขาเชื่อ
อ่ะเขาป่วยเป็นมะเร็งเลยเขาชื่อคุณยุพิน
เขาเชื่อ
มีเรามีหลักฐานเขาเขาเชื่อ
อืม
เขาเชื่อ
อืม
พอเขาเชื่อปั๊บเขาก็เอาเหรียญมาใส่
ครับ
เท่านั้นแหละครับประมาณสามสิบนาทีได้เขาขับถ่ายทุกอย่างที่สามีนี่ไม่เอาแล้วคิดว่าตายแน่แล้วนี่นะครับตอนนี้คุณยุพินโอ้โหแบบอ้วนท้วนสมบูรณ์
อืม
อิ่มเอิบอิ่มเอม
ส่วนตัวพี่คิดว่ามาจากอะไรความเชื่อหรือ
ก็ทุกอย่างอ่ะเราก็ต้องเชื่อด้วยอ่ะครับถ้าเราไม่เชื่อเราจะทำทำไมถ้าเราไม่มีความเชื่อเราก็จะไม่เห็นการอัศจรรย์ อย่างเหมือนน้องอ่ะน้องไปซื้อพัดลมน้องต้องเชื่อว่ามันต้องมีลมทั้งทั้งน้องไม่เคยเห็นลม
ครับ
เสียบปลั๊กเปิดปั๊บลมมันก็พัดน้องก็เย็น
เนี่ย
ถูกไหมครับถ้าน้องเชื่อว่าเหรียญนี้มีพลัง น้องก็เอาไปใส่มันก็มีพลัง
ดีเลยครับถ้าถ้าพูดถึงเรื่องเหรียญแล้วเนี่ย
อ่า
อยากถามเรื่องราคา
ในส่วนที่สำคัญก็คือว่าคนที่เขาซื้อเหรียญไปเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่าซื้อจากนักธุรกิจเพื่อสังคมจริงๆเนี่ยนอกจากเขาบอกราคาเหรียญแล้ว
ครับ
เขาบอกราคาเหรียญแล้วเขาต้องบอกด้วยว่าได้เท่าไหร่ได้อะไรบ้าง
อืม
หนึ่งคุณได้เว็บไซต์เป็นของตัวคุณเอง เว็บไซต์นี้คุณจะเห็นความเคลื่อนไหวของธุรกิจ Fusion Excel ทั้งโลกเลยครับคุณจะเห็นเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ประเทศข้อมูลต่างๆคุณจะดูคนระดับโลกคนดังในประเทศต่างประเทศอยู่ในนั้นหมด
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้กำลังหมายถึงคนที่จะเป็นตัวแทนหรือว่ายังไงฮะ
หมายถึงว่าคนที่ซื้อเหรียญของเราอ่ะที่จ่ายเงินเต็มราคา
ฮะ ฮะ
ถูกไหมครับ
ฮะ
จ่ายเต็มราคาราคา เจ็ดพัน บาทเนี่ย
ครับ
ถ้า เจ็ดพัน บาทเนี่ยแค่ตัวเหรียญอย่างเดียวเนี่ยคุณถูกต้มแล้ว แต่ที่มันไปต้มกันในทุกวันนี้เนี่ยคือมันไปขายเต็มราคาแต่มันไม่ได้ระบบ ไอ ที ให้เขา เขาจะมีระบบ ไอ ที
ช่วยอะไรช่วยอะไรระบบไอทีช่วยอะไร
แล้วเขาอะไรนะครับ ระบบ ไอ ที เนี่ยหนึ่ง
ครับ
ทำให้คนคนนั้นเนี่ยถ้าสนใจ
ฮะ
ที่จะมาเป็นนักธุรกิจ
ครับ
ในการที่เขาจะไปสร้างเครือข่ายต่างๆทั้งโลกเครือข่ายของนักธุรกิจเพื่อสังคมเขา
ฮะ ครับ
เขาใช้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นเครื่องมือ ซึ่งถ้าใช้เงินสัก สองหมื่น บาท สามหมื่น บาททำเว็บไซต์ให้ได้ขนาดนี้เองไม่มีทางเลย
ครับ
เว็บไซต์นี้ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิวชั่นเอ็กเซล ดอท คอม
เรากำลังจะบอกว่าถ้าเป็น Fusion Excel เจ็ดพัน บาทนอกจากเหรียญแล้วคุณยังจะมีแหล่งความรู้เกี่ยวกับควอนตัมให้ดูด้วย
ถูกต้องครับเป็น
ภายในเว็บเดียว
ภายในเว็บเดียวกันเขาทันสมัยมากเพราะว่าประธานบริษัทในต่างประเทศเนี่ยเขาเป็น genius ทางด้านระบบ ไอ ที
ครับ
แล้วเขาเป็นนักบัญชีนักนักกีฬาเหรียญทองของมหาวิทยาลัยในต่างประเทศนะ
อยู่ อยู่ประเทศอะไรครับ
มาเลเซียครับกัวลาลัมเปอร์เทคโนโลยีนี้ค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่น
ครับ
แต่ว่ามาเลเซียเขาซื้อลิขสิทธิ์ซื้อเทคโนโลยีมาเลย
ฮะ
นะครับแล้วเขาก็คิดระบบการตลาดของเขา
อืม
ซึ่งใครอยากจะทำธุรกิจนี้ก็ซื้อเหรียญไปขายก็ได้เพราะว่าเขาแถม
ครับ
ซื้อสี่ชิ้นแถมแปดชิ้น
ครับ เจ็ดพัน บาทนี่ราคาสตาร์ทหรือเปล่า
ราคาสตาร์ท เจ็ดพัน บาทก็แค่นั้นครับถ้าคุณซื้อสี่ชิ้นก็คูณสี่เข้าไปแต่ว่าคุณก็ได้แถมฟรีมาอีกแปดชิ้น
เจ็ดพัน บาทเนี่ย
ครับ
ทำไม ถ้าถ้าเทียบกับว่าเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ย
ครับ
เริ่มมีคำถามว่าทำไมถึงแพง
ทำไมถึงแพงหนึ่งถ้าแพงก็อย่าซื้อ
เออ
ไม่ได้มีใครบังคับ
ครับ
สองเพชรเนี่ยแหวนเพชรนี่ของพี่ดอนตั้งห้าหมื่นไม่มีใครบังคับให้ซื้อเลย
ครับ
เออ
เออ
เพชรทำไมมันขายตั้งล้านหนึ่งอะ
เออ
มันอยู่ที่คนตีมูลค่า
เออฮะ
ขี้หมาแถวข้างถนนมันไม่มีค่าแต่พอชาวบ้านเห็นว่าขี้หมามีค่ากับปุ๋ยเอาขี้หมาไปใส่กระสอบยังขายได้เลยอ่ะ
ครับ แล้วแล้วสำหรับตัวพี่ดอนเนี่ยคิดว่านะครับ
ครับ
ของเหรียญควอนตัมของฟิวฟิวเจอร์
ครับฟิวชั่น
Fusion Excel เนี่ย
ใช่ครับ
กับราคา เจ็ดพัน บาทเนี่ย
ครับ
คุ้มไหม
ถามว่าคุ้มหรือเปล่า
เออ
พี่ดอนเนี่ยเหรอ
ครับ
มันต้องถามคนซื้อที่ว่าคุ้มไหม
ถามพี่ดอนนะ
พี่ดอนนี่คุ้มอยู่แล้ว
ครับ
ไม่คุ้มจะขายทำไมแล้ว
มีใครบ้างในสังคมที่แบบว่าที่เรารู้จักรู้จักกันเลยนี่ที่
หนึ่งพลเอกกิติรัตนฉายา
เอาละครับ
อดีตแม่ทัพภาคที่สี่
ครับ
นะครับ
ครับ
สองศาสตราจารย์ดรพลตำรวจเอกดรุณโสธิพันธ์
ครับผม
สามนาวาอากาศเอกวิรยุทธ์ดิษยสริน
อืม
สี่พลอากาศเอก เอาเป็นว่าทั้งประเทศนั่นแหละผมนับไม่หมดมันต้องเป็นพันเป็น
เยอะมาก
ทุกเหล่าทัพหมอก็ยังใส่เลยอะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย
หมอเนี่ยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์เพื่อนผมเนี่ยหลายคนนะครับใส่ไม่ยอมถอดทั้งทั้งให้ลองใส่ดูเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
เอาไปเลย
เคยมีคนเอามาคืนไหม
มี
เพราะ
ก็ไม่ชอบ
คือคือใช้แล้วเขาไม่ได้รู้สึกอะไร
มันมีสองอย่างคืนแล้วรับกับคืนไม่รับ
เออ เพราะ
เพราะมันไปซื้อมาที่อื่นแล้วมาคืนที่เรามันเอาของปลอมมาคืนเราไม่เอาเออ
<laughs> ถ้าถ้าไม่รวมกรณีนั้น
ไม่รวมกรณีนั้นมาคืนก็เอาก็ส่วนมากมันไม่คืน
ครับ
เออ
ที่ที่คืนนี้
ขนาดเหรียญแตกยังขอเศษไปใช้เลยแช่ในโอ่งกินน้ำ
อ่ะถ้าเหรียญแตกนี่ยังมีพลังครบถ้วนอยู่เหรอคะ
ก็มีมีพลังแต่มันดูไม่สวย
อ๋อ
แก้วแตกอ่ะ
ครับ
กับแก้วไม่แตกก็ใส่น้ำได้แต่มันดูไม่ดี
ก็คือ
แล้วพลังมันจะลดไหมอะคะ
ไม่ลด
เออ คนที่เอามาคืนเนี่ยไม่ได้ผลกับเขา
ไม่ใช่
เพราะ
เพราะเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อ้าว
พอเราอธิบายปั๊บเขาซื้อเพิ่ม
อ๋อกำลังจะบอกว่าคนคนที่เอามาคืนเนี่ยสุดท้ายแล้วพอเข้าใจปั๊บเขาจะซื้อเพิ่มด้วยซ้ำ
อ่าใช่ครับ
แล้วแล้วกับกระแสเสียงอีกด้านหนึ่งของสังคมนะครับตอนนี้นะที่บอกมาว่าเหรียญควอนตัมเนี่ยเป็นเรื่องหลอกลวง
ครับ ครับ
ในฐานะคนขายคิดเห็นยังไง
เป็นเรื่องหลอกลวง
ครับ
จริงสำหรับคนไม่รู้ แล้วมันเป็นเรื่องหลอกลวงจริงสำหรับคนรู้แต่คนเอาของที่ไม่จริงไปขายเข้าใจว่าเป็นของจริง
อืม
มีการหลอกลวงจริง นะครับ แต่ผมไม่เคยโดนหลอกและผมก็ไม่เคยหลอกใคร
พี่ดอนเนี่ย
ผมก็เลยตอบแทนไม่หมด
แต่ของ แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดว่า แล้วอะไรมันคือข้อพิสูจน์ว่าว่าเหรียญเนี้ยมันจะมีประสิทธิภาพจริงตามโฆษณาเอาแบบว่าวิทยาศาสตร์
อืม
หนึ่ง
ไม่เกี่ยวเลยนะ
ใครโฆษณา
ครับ
ก็ให้คนนั้นพิสูจน์
อืม
ถ้าผมโฆษณาผมก็พิสูจน์
ครับ
และให้ผมไปพิสูจน์ที่คนอื่นโฆษณามันก็ไม่ใช่เรื่องของผมคุณเชื่อไหมว่าตำรวจเนี่ยตำรวจเนี่ยปกป้องชาวบ้าน
ตามหน้าที่ต้องเป็นอย่างนั้น
เอ่อแล้วคุณเห็นตำรวจโดนจับไหมที่เอายาบ้าไปยัดชาวบ้าน เอาก็ตำรวจดีอ่ะมันควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะความเชื่อมันควรจะเป็นอย่างนั้น
ครับ ฮะ
ถูกไหมครับ
ฮะ
เราห้ามคนเลวไม่ให้เลวไม่ได้
ครับ
เราขอร้องคนชั่วคนดีให้ไปทำชั่วเนี่ยคนดีเขาก็ไม่ทำ
อืม พี่ดอนกำลังจะบอกว่า
ถ้าจะให้ผมพิสูจน์
ครับ
ต้องให้ผมพิสูจน์ในสิ่งที่ผมพูดหรือสิ่งที่ผมโฆษณาออกไป
ครับสุดท้ายนี้ครับพี่ดอนครับในฐานะคนที่ตัวแทนของ Fusion Excel
ครับ
อยากฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านบ้าง
ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณนะครับ
ครับ
แล้วก็ทุกวันนี้สื่อเราก็ควบคุมมากไม่ได้ทุกคนก็มีเสรีภาพ
ครับ
ทุกคนก็มีสิทธิเสรีภาพในการทำมาหากินในประเทศนี้
ครับ
แต่ว่าการทำมาหากินที่สำคัญที่สุดคือต้องคำนึงถึงจริยธรรมคุณธรรม
ครับ
เราต้องเคารพวิชาชีพของบุคลากรทางด้านการแพทย์
ครับ
นะครับไม่ว่าใครจะเอาตัวอย่างกล่าวอ้างว่าใครอะไรต่างๆอย่างไรผลสุดท้าย มันก็ต้องมีความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ฮะ
ถ้าเขาไม่เชื่อไม่มีใจเปิดรับที่จะทดสอบนะครับมันก็ไม่ work มันก็ไม่ได้ผล
อืม
เพราะฉะนั้นให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจ
ครับ
ว่าเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับหรือเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าชัวร์ว่าใช่ว่ามีใบรับรอง
ครับ
แล้วจ่ายเงินทั้งทีอยากได้เทคโนโลยีที่ดีๆไปครอบครองเพื่อท่านสามารถใช้เทคโนโลยีนี้เป็นอุปกรณ์ในการเชื่อมโยงสร้างสัมพันธภาพกับคนอื่นๆได้ทั้งโลก
ครับ ครับ
Fusion Excel หนึ่งเดียวเท่านั้นทั้งโลก Fusion Excel International Only one in the world ขอบคุณครับ
และเราก็ได้ฟังความข้างแรกกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับพี่ดอนนะครับหรือคุณสุพนัทดอนจันทร์นะครับประธานบริษัท Great Honor International จำกัดที่ให้เกียรติมานั่งพูดคุยกับรายการของเราขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับท่านผู้ชมนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ แต่สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะยังมีภารกิจระหว่างเรากันอยู่ค่ะที่จะไปฟังความเห็นจากอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งของเหรียญนะครับส่วนว่าเขาจะเป็นใคร
ค่ะ จะ อ่า
อ่าและเขาจะมาพูดอะไรกันบ้างและจะมีเหตุผลใดมายืนยันความเห็นของเขา
ค่ะ ก็พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะ
ช่วงหน้ารู้กันแน่นอนครับ